เราจะเริ่มต้นการสร้างหนังสั้นด้วย AI โดยการเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด หรือถ้าเป็นไปได้คือไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท จะต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ คลิปนี้ผมจะมาลองสร้างหนังสั้นสักเรื่องหนึ่งโดยการใช้ AI ตัวที่เขาให้มาลองใช้ฟรีทั้งหมดเลยครับ จะใช้ตัวไหนบ้างเราลองมาดูกันครับ
การทำหนังสั้นด้วย AI มี 4 ขั้นตอนนะครับ มีดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 การคิดพล็อตเรื่องสคริปต์ของหนังสั้นของเรา ตัวละคร ฉากต่างๆ บทพูด บทบรรยายต่างๆ ต้องเตรียมไว้ก่อนที่จะเริ่มทำขั้นตอนถัดไป โดย AI ตัวที่ไม่เสียเงิน เราสามารถใช้ให้ช่วยเราคิดบทได้ ก็จะมีได้แก่ ChatGPT Google Gemini Grok DeepSeek Qwen AI
เอาเป็นว่าเรามาลองเขียนพล็อตเรื่องกันก่อนแล้วกันครับ ผมขอไอเดีย ChatGPT เกี่ยวกับชื่อเรื่อง บท ฉาก ได้มาประมาณนี้ครับ หนังสั้นชื่อเรื่อง 24 ชั่วโมงก่อนจักรวาลถูกลบ บทคร่าวๆ คือเหตุการณ์ปี 2035 ก็อีก 100 ปีข้างหน้า โลกทำสงครามระหว่างมนุษย์กับ AI จนโลกลุกเป็นไฟ นายพลเคน แกนนำฝั่งมนุษย์นำทหารเข้าปะทะกับไลล่า แกนนำฝั่ง AI จนความวุ่นวายเกิดขึ้น โลกและดวงดาวต่างๆ เสียหายอย่างหนัก จนกระทั่ง AI ตัวแทนของพระเจ้าระดับจักรวาล ต้องเข้ามาเป็นผู้ตัดสินว่าจะทำการรีเซ็ตจักรวาลนี้ เรามาออกแบบตัวละครกันก่อนแล้วกันครับ
ตัวละครหลักมี 2 ตัวครับ ฝั่งแกนนำมนุษย์ นายพลเคน ผมให้ ChatGPT ช่วยออกแบบ และให้ Nano Banana ช่วยวาดภาพนายพลเคนขึ้นมาครับ โดยเราจะใช้Webflow ของ Google ซึ่งก็คือ lab.google นั่นเอง เมื่อเรากดเข้าไปแล้ว จะเห็นได้ว่าเราสามารถกด Create with Flow ได้ ทำการกดอ่านเงื่อนไขทั้งหมด แล้วกด Next เลื่อนหน้ากดเงื่อนไขลงมาข้างล่าง แล้วกด Continue ต่อได้ครับ จากนั้นเราก็จะสามารถเข้าหน้าหลักการสร้างรูปภาพได้ จะเห็นได้ว่าถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินซื้อ Gemini เราจะมีเครดิต 100 เครดิตต่อเดือน แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราเลือกกดสร้างรูปภาพ เราก็จะสามารถใช้งาน Nano Banana ได้ครับ ซึ่งเป็นการสร้างรูปภาพโดยไม่เสียเครดิต หรือว่าใช้ศูนย์เครดิตนั่นเอง ถ้าใครเป็นสมาชิกของ Gemini รายเดือนอยู่แล้ว ก็จะสามารถใช้ Nano Banana Pro ได้เลยครับ
เรามาลองสร้างนายพลเคนกันครับ เราก็แค่นำเอารายละเอียดที่ให้ ChatGPT ออกแบบไว้เป็นภาพครึ่งตัว เห็นใบหน้าชัดๆ ทำการ Copy ข้อความมาวางไว้ที่ช่องสร้างรูปภาพ จากนั้นก็กดสร้างได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการสร้างตัวละครอีกตัวที่ชื่อว่าไลร่าครับ ตอนแรกผมให้ ChatGPT เขียน prompt แบบตัวละครเต็มตัว แต่ปรากฏว่าได้ลักษณะตัวละครที่ผิดเพี้ยนไป ผมเลยแก้ไขใหม่ โดยเลือกตัวละครที่ตรงกับที่คิดเอาไว้ และสร้างตัวละครเต็มตัวโดยการอัปโหลดใบหน้าเดิมเป็นตัวอ้างอิงด้วยครับ รอบนี้ผมพบว่าได้ตัวละครเต็มตัวที่มีโครงสร้างใบหน้า แบบเดิมครับ ต่อไปผมจะสร้างภาพวาดของตัวละครมุมอื่น ๆ ด้วยครับ จะเก็บไว้เป็นตัวอ้างอิงในฉากต่าง ๆ ด้วย ผมใช้ Nano Banana สร้างรูปภาพมาประมาณ 50 รูปครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายสักเครดิตเลยครับ หรือจะสร้างมากกว่านี้ก็ได้ จากนั้นเรามาลองสร้างวิดีโอกัน เนื่องจากว่าเรามีเครดิตในการสร้างที่ Veo 3 จำนวน 100 เครดิต เท่ากับสามารถสร้างวิดีโอที่จะสามารถพูดได้แค่ 5 วิดีโอ ดังนั้นผมจึงจะเก็บเอาไปใช้เฉพาะในฉากพูดสำคัญสำคัญนะครับ แต่ถ้า 5 วิดีโอไม่พอ ก็อาจจะต้องใช้อีเมลอื่นเข้าไปใช้งานครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น
ผมมีตัวเลือกในการสร้างวิดีโอด้วย Grok ซึ่งจะได้ภาพความยาวแค่ 5 วินาที และ Sora 2 ที่มีความยาว 15 วินาที ดังนั้นตัววิดีโอถ้าผมต้องการสื่อถึงเหตุการณ์ยาวๆ ผมจะใช้ Sora 2 ก็แล้วกันครับ ทำการ Sign in ให้เรียบร้อย แล้วก็แนบภาพที่เราสร้างเอาไว้แล้ว พร้อมกับใส่ข้อความอธิบายเพิ่มลงไปครับ จากนั้นก็รอสักพักครับ พอได้วิดีโอมาแล้วก็กดดาวน์โหลดวิดีโอเอามาใช้งานได้เลยครับ
ส่วนถ้าเป็นคลิปสั้น 5 วินาที ผมจะใช้ Grok ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่เว็บของ Grok เราจะเลือกใช้งานในหมวด Imagine ครับ ก่อนอื่นต้องไปที่ Setting ก่อนครับ เพื่อไปปิดการสร้างวิดีโอโดยอัตโนมัติครับ เพราะไม่อย่างนั้น เวลาเราเอาภาพไปวางไว้ ยังไม่ได้ใส่ prompt อะไรเลย ก็จะสร้างวิดีโอให้เราแบบมั่วๆให้ครับ ทำการลากภาพที่ต้องการสร้างวิดีโอเอาไปวางไว้ครับ แล้วก็ใส่ prompt ที่ต้องการ แล้วก็กดสร้างวิดีโอได้เลยครับ ใช้เวลาไม่นาน เราก็จะได้วิดีโอ ทำการ upscale วิดีโอ แล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลย ถ้าอยากได้ภาพการเคลื่อนไหวต่อเนื่อง ก็ทำการหยุดวิดีโอที่เฟรมสุดท้าย ทำการคลิกขวา ดาวน์โหลดรูปภาพเฟรมสุดท้าย เราก็สามารถนำไปสร้างวิดีโอใหม่ ไม่อยากพิมพ์ prompt ภาษาอังกฤษ ก็พิมพ์ prompt ไทยได้เลยครับ แต่ Grok จะไม่พูดภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาใส่เสียงทับเข้าไปอีกทีครับ ซึ่งเสียงพูดก็ใช้การสร้างเสียงของ Google ได้ครับ ตามลิงก์ที่ผมให้ไป ส่วนวิดีโอที่เราได้มาจาก Sora 2 นั้น มันจะมีตัวลายน้ำติดมาด้วย ถ้าเรารำคาญลายน้ำก็ใช้เว็บทั่วไป ช่วยลบลายน้ำออกให้ได้ครับ ลองค้นหาดูกันครับ
All units, hold the line! Push them back toward the breach! Fire at will!
จากนั้นเราก็ใช้วิธีการนี้สร้างวิดีโอไปเรื่อยๆ ครับ พอได้วิดีโอครบตามที่ต้องการ ก็นำไปตัดต่อครับ ก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะของแต่ละคนไป และนี่เป็นวิดีโอที่สร้างจากฟรี AI ครับ ไม่เสียค่าเครดิต เรียกว่าเน้นต้นทุนต่ำสุดๆ เลยครับ ลองไปดูคุณภาพและผลงานดูครับ หวังว่าจะพอเป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากลองสร้างหนังสั้นของตัวเอง โดยไม่ต้องมีต้นทุนนะครับ แต่วิธีการนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าอาจจะไม่ต้องเสียเงินตลอดไปนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าผู้ให้บริการเขาจะเรียกเก็บเงินกันวันไหน ผมก็ไม่รับประกันได้เหมือนกันครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้สร้างได้ฟรีอยู่ก็ลองไปทดสอบกันดูได้ครับ
สงครามระหว่างมนุษย์และ AI ดำเนินมาหลายปี กองกำลังสุดท้ายกำลังจะปะทะกัน ความขัดแย้งที่หาข้อยุติไม่ได้สักที
พวกเราจะไม่ยอมให้เหล่า AI ปกครองเรา เราจะต้องกอบกู้โลกของเราคืนมา
พวกมนุษย์ นั่นแหละคือตัวถ่วงความก้าวหน้า
เข้ามาเลย วันนี้ต้องได้รู้ผลแพ้ชนะ
December 6th, 2035. What's left of the city burns while they sweep the ruins.
Count at least 100 drones in the air. More coming out of the smoke.
Stay low. They're scanning for survivors.
Copy that.
สมดุลจักรวาลเสียหาย โลกใบนี้ใช้ทรัพยากรเกินกว่าค่าเฉลี่ย การลบและรีเซ็ตเป็นคำตอบที่มีประสิทธิภาพที่สุด อีก 24 ชั่วโมง โลกจะถูกลบพร้อมข้อมูลทั้งหมด